สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday ก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ อี พี ที่ หกสิบหก กันแล้วนะ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกันนะ ก็ทีมนี้เป็น ฟูลทีมเชลซีนั่นเองครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง มูลค่าทีมครับ สามจุดสอง ล้านล้านไปเลย ค่า พี ก็ สองร้อยหกสิบ เป๊ะๆครับ มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับ เป็นเบโกวิชเป็นปี ยี่สิบสาม ธรรมดา บวก แปด ก็ stat ประมาณนี้เลยเบโกวิชแบ็คขวาเป็นลิฟาเมนโตเป็นปี เอส พี อาร์ บวก แปด แบ็คซ้ายเป็นแอสซิโคเป็นปี อี บี เอส บวก แปด ส่วน stat ก็เอามาวัดกันก็ประมาณนี้เลยนะ ที่เด่นๆของแอสซิโคจะเป็น speed ต้นครับลิฟาเมนโตจะเป็นความเร็วแทนนะ ประมาณนี้ดูกันคร่าวๆครับ ส่วนนิสัยที่อยู่ก็คือมี Early Cross ทั้งคู่แล้วก็จะมีสามารถเลี้ยงบอลได้รวดเร็วทั้งคู่ครับ แต่แอสซิโคนี่จะมีเข้าปะทะได้ดีเพิ่มมานะครับ คู่เซนเตอร์เป็นโทโมริเป็นปี แอล แอล บวกแปดคู่กับลูดิเกอร์เป็นปี ยี่สิบสาม ยู ซี แอล บวกห้า ก็ถ้าเทียบ stat นี่ความแข็งลูดิเกอร์ดีกว่า สี่ ครับ ส่วนโทโมรินี่จุดเด่นก็คือความเร็วครับผม ส่วนลูดิเกอร์นี่ดุดันครับที่โดดเด่นนะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มาดู stat ตัวรวมครับประมาณนี้เลย ส่วนนิสัยที่มีก็ตามนี้ครับผม ส่วนคู่กองกลางเป็นมิเชลเบลักเป็นปี ICON TM คู่กับลอตเตอร์ชีครับเป็นปี ยี่สิบสอง ยู ซี แอล บวกแปด ถ้าวัดค่าพลังแล้วก็มีลอตเตอร์ชิกจะเด่นกว่าในเรื่องเลี้ยงบอลกับควบคุมบอลครับ ส่วนที่เหลือนี่มิเชลเบลักครับกินขาดครับผมประมาณนี้เลย ดูกันคร่าวๆนะตามนี้ ส่วนนิสัยก็คือโอ้โหมิเชลเบลักอย่างเยอะครับ ส่วนลอตเตอร์ชิกมีเลี้ยงบอลหนีหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีครับ มาดูปีกซ้ายปีกขวาเป็นโซล่าเป็น ปี แอล เอ็น บวกแปด ส่วนปีกขวาเป็นโจโคเป็น ปี อาร์ ที เอ็น บวกแปด ก็ในเรื่องความ speed ต้นนี้ต้องให้โซล่าครับคล่องตัวอะไรพวกนี้นะเลี้ยงบอล ส่วนโจโคนี่จะเด่นในเรื่องเปิดบอลยืนตำแหน่งอะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้เลยถนัดทั้งสองเท้าทั้งคู่ครับมาดูนิสัยกันหน่อยก็ตามนี้ครับผม ส่วนคู่กองหน้าเป็นเคสโปเป็นปี ICON TM คู่กับเชฟเชนโกเป็นปี ยู ที บวกห้าก็ถนัดทั้งสองเท้าทั้งคู่อีกแล้วครับ มาดูตำแหน่ง เอส ที นะก็ถือว่าโอ้โหสูสีทั้งคู่เลย speed ต้นความเร็วความแข็งแกร่งนี่เคสโปดีกว่าครับยืนตำแหน่งการจบสกอร์เคสโปดีกว่า ส่วนพลังการยิงการยิงไกลนี่เชฟเชนโกทำได้ดีกว่านะ ส่วนนิสัยที่อยู่ก็ตามนี้ครับผม ก็ team color ก็จะตามนี้เลยของเชลซี ก็ก่อนที่จะไปดูแท็กติกทีมและแท็กติกนักเตะกันนะ นี่เลยครับจากภาพคนที่ดูช่องผมส่วนใหญ่ยังไม่กด subscribe ผมกันนะ ใครที่ดูตอนนี้ยังไม่กดนะครับ ก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะ มันจะช่วยผมได้มากๆเลย ก็ขอบคุณมากเลยครับผม เอาแหละไปดูกันเลย let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมนะ ก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลเล่นในกว้าง หก เล่นในลึก สอง เกมบุกต่อบอลเป็นส่งไกลเล่นในกว้าง หก เล่นในกรอบ ห้า เตะมุม สอง ฟรีคิก สาม รูปแบบทีมเป็นปกติ และนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะ เอาแหละไปลงแรงกันเลยครับ let's go เอาละครับทีมเราจะรู้เป็นฟูลอาร์เซนอลมันแน่นอนครับเกมนี้ มาครับฝั่งเราจะบุกจากซ้ายไปขวา เริ่มเคลียร์ก่อน ติดแคนไรท์เอาแล้วไงปีแลส โอเคบัลลักเอาแล้วจะได้สวนครับเชฟเชนโก้ให้มาที่มิเชลบัลลัก บัลลัก ยัง ยังได้อยู่ไหม บัลลักไปครับ first touch มา มิเชลบัลลักปัดลูกนี้ก็เรียบร้อยครับขึ้นนำมาก่อนครับ หนึ่งศูนย์ สวยงาม ระวังครับสมิธโลดูดิเกอร์ ยืนบังไว้ได้อยู่แล้วครับ แต่ว่ามาช่องนี้ชาก้าได้ลองส่องเบโกวิดปัดไปก่อน เอาแล้วบอลยังอยู่ที่ลุงเบิร์เปิดมาก็ติดบล็อกนิดนึงยังเข้าทางกรนิชชาก้า ดวลกับลอตเตอร์ชีครับ โอเค เอาบอลเข้าทางเคสโปสวยครับ ลอตเตอร์ชีให้มาที่เคสโปไปครับ เปิดทัดไปเคสโปข้างในมีเชฟเชนโก้ลองเปิดมาดูพุ่งพุ่งลอตเตอร์ชีเก็บได้แล้ว เจอโคลาซินัทครับ บล็อกไว้ได้ที่ทันก่อน เอาแล้วไงล้ำไหมปีแลสไม่น่าล้ำหรือเปล่าปีแลสลูกนี้ยังติดเซฟเบโกวิดครับโอ้โห เกือบไปครับเกือบไป ดิฟาเบนโตทิ้งมาให้กับโจโคเอาแล้วครับข้างในมีเคสโป โหม่งได้ไหมโหม่งได้ครับแต่ว่าไปติดหลัง กองหลังฝั่งนู้นก่อนแล้วเข้ามือเชสนี่ไปเลย ลุงเบิร์กอุ้ยสวยแล้วไงลุงเบิร์ก งัดมาลูกนี้อองลีได้โหม่งแล้วอุ้ยดิฟาเมนโตเคลียร์ไปก่อนครับ เกือบไปเอ้าเราเรายังได้ด้วย มาครับลอฟเตอร์ชิกลอฟเตอร์ชิกให้มาโซล่า โซล่าไปครับดูว่าความเร็วโซล่าโอ้โห แล้ว เปิดไป เชฟเชนโก้ยังไม่ได้โหม่งครับอองลีงัดมาดิฟาเมนโตอุ้ยโหม่งมาเข้าทางเทลลี่อองลีก็ยังติดเซฟเบโกวิดแล้วซ้ำอีกทีนึงก็เบโกวิดครับ super save โอ้โห บัลลัก ให้มาที่โซล่าเอาละครับเคสโป ได้รอโหม่งแต่ว่าโอ้โห เขายังมาบล็อกทางเปิดเราได้ก่อนครับ ทดเวลาสองนาทีนี่ไงระวังครับโอเค โซล่าไปครับโอกาสสุดท้ายเป็นของเราโซล่าไป ลองให้เชฟเชนโก้แล้วครับผมเชฟเชนโก้โหม่งได้ไหมก็ข้ามคาน ลอตเตอร์ชีคให้มาเคสโปเคสโป เคสโปเจอโคลาซินัทอ้าวแต่ยังได้อยู่เข้าทางเชฟเชนโก้ลูกนี้แต่ว่าโดนจับนำหน้าไปครับ โอ้โหน่าเสียดาย มาครับเล่นชิงกันมันครับแล้วเคสโปได้ยิงลูกนี้ไปติด บล็อกนิดหนึ่งครับเลยยิงไม่แรงพอ โซล่าไปครับเคสโป ไปครับเคสโป โอ้โหข้างในไม่มีเพื่อนเลย ต้องรอหรือยังไงไปเองครับเคสโปแล้วก็ยิงลูกนี้ยังไปติดเซฟเชสนี่ ลูกนี้น่าจะส่งจังหวะท้ายนะแต่ไม่รู้ไงว่าเชฟเชนโก้จะพุ่งมา แล้วอู้เขาทิ้งที่ว่างมาให้ปีแลสครับโอ้โหตัวนี้เร็วอยู่แล้ว ลิฟาเมนโตต้องระวังแล้วครับปีแลสเปิดมา เวอร์แคมได้โหม่งก็ ยังไม่อันตรายมากพอครับ อุ๊ยแล้วโซล่าโหม่งให้เบิร์กแคมเฉยระวังครับ ระวังครับลุงเบิร์กลูกนี้โดนจนได้ครับ โอ้โหเสมอกันไปครับ ตอนนี้หนึ่งหนึ่ง ยังส่องไม่ได้ครับ โอเคครับส่งเกินมา เคสโปให้มาที่ เชฟเชนโกให้มาที่โจโคยังไง ยังครับ มีฟาเมโตให้มา เชฟเชนโกให้มาที่ลอฟเตอร์ชีคลอฟเตอร์ชีคคืนมาที่เคสโปได้ปั่นลูกนี้มาครับนี่ครับในกรอบก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเคสโป สองหนึ่ง โอ้โหกว่าจะยิงได้ ดูครับ โอเคโทโมริสวย แล้วอองลีไอคอนทีเอ็มระวังครับโทโมริ โทโมริ ช่วยหน่อย อู้แล้วช่องนี้โอเคแอซี่โคยังอ่านเกมดีครับลอฟเตอร์ชีคให้มาเคสโป เชเชนโก แล้วเคสโปไปครับเคสโป ความเร็วก็เริ่มหมดแล้วไง แกเบลเชซุสเปิดมาหูมาเตลี่หูตัวนี้ตัวเร็วด้วยสิ ตัวเร็วด้วยไงแล้วเปิดมาเบโกวิชชกมาได้แล้วยังไงโดนซ้ำอีกทีชนเสา โอ้โหเกือบครับทดเวลาสองนาที เหลือเวลาหนึ่งนาทีมาเราขอฝังเลยได้ไหมเชฟเชนโก้ ไอ้ครับเชฟเชนโก้ เชฟเชนโก้โดนแซนด์วิชประกบมาโอ้โหไม่ฟาวด้วย แล้วฝั่งก็เคลียร์มาก็จบเกมไปครับโอ้โห สองหนึ่งเกือบไม่รอดครับ นี่ครับมาดูสถิติกันเลยก็โอกาสยิงเราห้าเข้ากรอบสี่ได้มาสองประตูนะฝั่งนู้นโอกาสยิงแปดครับเข้ากรอบเจ็ดเลยแต่ได้เพียงหนึ่งลูกนะ ก็ถือว่าโกเราก็เบโกวิชนันนี้องลงจริงๆครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ถือว่าสูสีมาดูเรตติ้งก็เป็นนี่ครับเบโกวิชได้ไปครับ แปดจุดสาม ก็ man of the match ไปเลย super save เหนียวจริงๆครับในเกมนี้ เคสโปก็ได้ไป แปดจุดสามกันก็ตัวนี้ถ้าให้มีเวลาจบสกอร์นะในกรอบเขตโทษนี่ก็แทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมีความเร็วรูปร่างดีครับถนัดทั้งสองเท้าแล้วก็โหม่บอลได้ด้วยครับตัวนี้โอเคเลยมิเชลเบลาครับก็ยิงขึ้นนำไปก่อนได้ครับมี first touch มีความเร็วอยู่ครับผมตัวนี้ถึงแม้ว่ารูปร่างจะใหญ่นะแต่ว่าพอมีความเร็วอยู่ได้ first touch ก็กระชากได้ดีอยู่ครับผมได้ไป เจ็ดจุดหก มิเชลบัลลักลอฟเตอร์ชีก็ยืนคู่กันได้ดีครับลอฟเตอร์ชีนี่รูปร่างสูงใหญ่ดีครับแล้วก็คอยเข้าสกัดเก็บกวาดได้หมดครับเชเชนโก้ได้ไป เจ็ดจุดสาม ก็พลาดแค่จังหวะจบนะจังหวะจบน้อยไปหน่อยครับน่าเสียดายเชเชนโก้แอสซี่โคครับยืนตำแหน่งได้ดีมากแล้วก็มีความเร็วเข้าสกัดดีจังหวะเขาแบบจะยิงเงี้ยเราก็แบบเข้ามาสกัดได้นะโอเคได้ช่วยชีวิตไว้ได้หลายครั้งอยู่ครับแอสซี่โค หกจุดเก้า โซล่าก็มีความเร็วอยู่แล้วผมตัวนี้ยิงได้เปิดก็ดีปั่นก็ได้โอเคเลยโจโคก็เหมือนกันครับแต่ว่าโซล่านี่แบบจะกระชากหายมากกว่านะแต่ว่าโจโคนี่ตามมาตรฐานครับยังไม่ได้โชว์อะไรมากครับในเกมนี้ โทโมริก็เข้าสกัดดีอยู่นะมีความเร็วแต่ว่านัดนี้เจอ Icon TM ไงอองลีเลยแบบยากอยู่ครับก็ต้องถูกไถๆไปครับผมคู่เซนเตอร์เราลูดิเกอร์นี่ก็ถือว่าเข้าสกัดดีนะปีนี้ผมเล่นมาหลายตาแล้วก็ใช้ได้เลยใช้ได้เลยที่ฟามินโต้นี่ก็ถือว่าเอาเรื่องครับแต่ว่านัดนี้สู้ยากครับผมเขาเร็วจัดๆเลยประมาณนี้ครับผมทีมนี้ใครที่เห็นตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยกันได้นะหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับผมก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมก็ด้วยครับช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกัน แคนไลท์เจอลูดิเกอร์เขาสกัดดีโอ้โหจ่ายมาดีครับโอเดกาด โอเดกาดโอเคลิฟาเมนโตสวย เอาละครับเชฟเชนโก้เชฟเชนโก้เข้าขวาแล้วยิงหักข้อไปลูกนี้ยัง ปัดไปก่อนนะครับผมแรมเซล ให้มาที่ เอ็น เค ที เอ็น เค ที ลากมาสวยครับ เอ็น เค ที ยิงไปลูกนี้เบนโกวิดก็ต้องปัดไปก่อนครับ เอาละครับเราโดนนำก่อนโซล่าต้องทำอะไรสักอย่างมาครับโซล่า ลากมาเองครับโซล่าลากมาเองแล้วลองปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมตีเสมอได้ทันควันครับผม โซล่าลากมาเองครับข้างในมีโจโคแต่ว่ากลัวล้ำหน้าลากมาเองก่อน ให้มาที่มิเชลบัลลักลองซัดดูก็ โอเดกาดโอเดกาดทิ้งมาให้ เอ็น เค ที เจอแอสซิโคโอเค ตาเป็นเงาครับลอเตอร์ชีกลอเตอร์ชีกแทงมาเคสโป ให้มาที่เชฟเชนโก เชฟเชนโกให้มาโจโค โจโคให้มาเคสโปอ่าแล้วครับผมเคสโป ลูกนี้ปั่นยังไปติดเซฟแต่โอเคครับผมสวยงามยังไปติดบล็อกครับแล้วก็ซ้ำได้ครับเคสโป โอเดกาดงัดมาโอ้โหสวยครับงัดมาสวยแล้ว เอ็น เค ที ยังไปติดเซฟเบโกวิดครับ เชลบัลลัก บัลลักขึ้นมาลอตเตอร์ชิกเอาแล้วครับไม่รู้ล้ำหรือเปล่าแล้วเล่นไปก่อนครับผมแล้วก็เรียบร้อยผมไม่ล้ำครับเป็นมิเชลบัลลักครับ โซล่าเปิดมาเคสโปได้โหม่งก็เรียบร้อยครับมาครับโหม่งได้ดีจริงๆครับเคสโป ยังทำลายจังหวะนิดนึงแต่ว่ายังเข้าทางเวนรูนี่หวดลูกนี้ก็เบโกวิดครับโอ้โห super save เลย มาครับบัลลักให้มาที่โซล่าแล้วครับฝั่งนู้นเขาเช็คน้ำหน้าพลาด โซล่าให้มาที่โจโคก็ง่ายๆเลยครับผมสวยงาม น่าเสียดายแล้วโอ้โหเวลูนี่ เวลูนี่เจอนี่ครับรีฟาเมนโตเชฟเชนโกเอ็นชิงกันครับเอาแล้วครับผมไม่น่าพลาดนะลูกนี้เชฟเชนโกเรียบร้อยเคสโปล่าไปครับเคสโปให้มาที่เชฟเชนโก โจโคโจโคให้มาที่เชฟเชนโกลูกนี้ก็เรียบร้อยครับผมมาครับ แอซิโคให้มาที่โซล่าไปครับโซล่า มีความเร็วอยู่แล้ว แล้วให้มาที่เคสโปก็เรียบร้อยครับผม สองศูนย์ ไปเลยโอ้โหนี่ครับถ้าให้มีพื้นที่มีเวลาในกรอบเขตโทษครับก็ไม่พลาดแล้วครับผม มาโก้ร้อยเจอลูดิเกอร์ยังของบอลได้อยู่ครับมาโก้ร้อยแต่เนี่ยเราจะชี้โอเคโซล่าทิ้งมาให้กับเคสโปดูครับเคสโป เคสโปท่าสองเท้าแล้วก็ยิงด้วยซ้ายไปครับสวยงามมุมแคบๆครับผมเลือกที่เสาแรกไปเลย แฮซีโคให้มาที่โซล่าไปครับโซล่าดูครับความเร็ว โซล่าเปิดมาแล้วเป็นเคสโปครับดูครับได้กินเลือดครับตรงนี้โอ้โหเคสโป เกือบไป มาใหม่มาครับเคสโป ไปครับเคสโป ลูกนี้อมหวดอ้าวแต่ว่าเราได้จุดโทษครับ โอ้เขามาชนก่อนที่ เราจะยิงแล้วนะ เสียหลักเลย เอาเป็นเคสโปครับลุ้นแท็กติกไปเลย ยิงแบบไม่ง่ายครับผมสวยงามเคสโปแท็กติกไปครับ